มาค่ะ เดี๋ยวนางบีกับอ้ายสติ๊กนะคะ จะพาท่องยุโรปแบบเบาๆกันนะคะ รอบนี้ เราได้เดินทางจากกรุงเทพนะคะ ซึ่งเป้าหมายของเราจุดแรกนั่นก็คือที่กรุงโรมประเทศอิตาลีค่ะ ในขณะที่ขึ้นเครื่องนะคะ เขาก็สิมีการเสิร์ฟพวกเครื่องดงเครื่องดื่มอีหยังจั่งซี้ค่ะมื้อเจ้าค่ะ เครื่องดื่มก็เลือกได้เลยค่ะว่าอยากได้อิหยัง แต่ว่าตอนนี้อ้ายสติ๊กกำลังไลฟ์สดทักทายแฟนเพจอยู่ทางเมืองไทยนะคะ อันนี้คือการเดินทางจากดูไบไปอิตาลีแล้วนะคะ เราพักเครื่องที่ดูไบ และนางบีก็ได้ทำการซิมไวน์แดงนะคะอยู่เหล้าค่ะ เหล้าที่มันเป็นเขาเอิ้นว่าเหล้าของสายการบินเหล้าที่แบบว่าเขาเอิ้นว่าบ่แม่นว่าเหล้าเขาเหล้าใส่ข้าวคือจั่งบ้านเฮาเด้ อันนั้นเหล้าใส่ข้าวเปลือกค่ะ แต่อันนี้มันเป็นเหล้าอีหยังประมาณซี้เด้อนะคะ แล้วเราก็มีพนักงานนะคะ ขับรถของสายการบินนะคะ ได้ทำการมารอรับเราอยู่ที่สนามบินค่ะ เพื่อที่จะไปส่งเราที่โรงแรม อันนี้ไม่ใช่พนักงานของโรงแรมนะคะเด้อ เป็นพนักงานของสายการบินค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเฮาบิน business class จั่งซี้นะคะ บางสายการบินก็สามารถที่สิ request นะคะ หรือว่า book การจองรถรับส่งของเฮาจั่งซี้ได้ค่ะ ที่เห็นอยู่นี่คือวาติกันนะคะ มาถึงอิตาลีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่วาติกันนี่คือประเทศเล็กๆ อีกประเทศหนึ่งที่อยู่ในอิตาลีนั่นเองนะคะหมู่เจ้าค่ะ หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่านครรัฐวาติกันนั่นเองค่ะทุกคน ก็ขับรถไปก็ชมวิวไปนำเนาะ ขณะที่เฮายังบ่ทันได้ถึงโรงแรมจ้ะหมู่เจ้า ก็ถือว่าบรรยากาศดีนะคะ ในวันที่นางบีไปถึงค่ะ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ถึงแล้วค่ะ ห้องพักนางบีให้อ้ายสติ๊กเป็นคนไปเช็คอิน แต่ว่าห้องนี้นางบีเป็นคนเลือกเองนะคะ โรงแรมนี้ค่ะทุกคนค่ะ ผู้สาวก็สิย่างมาส่งเฮาในห้องนะคะ ปาดเข้ามาในห้องก็รู้สึกว่าประทับใจเลยค่ะ ห้องสวยใช้ได้เลยนะคะ ที่นางบีเลือกอยู่นี้มีอยู่สองห้องนอนนะคะ อันนี้จะเป็นห้องนอนหลักนะคะ ที่เป็นห้องที่เฮานอนนะคะ สิเฮ็ดอิหยังกันก็ตามแต่นั่นแหละหมู่เจ้าค่ะ ตัวนี้นะคะ พาชมบรรยากาศรอบๆห้องค่ะหมู่เจ้า น้ำนี่ก็จะฟรีนะคะ ส่วนไวน์สองขวดนี้ซื้อค่ะ <laughs> แต่เห็นอยู่นั่นนะคะ ก็คือเขาจะมี welcome drink ให้เราด้วยนะคะหมู่เจ้าขา ตัวนี้เลยค่ะ แล้วก็สิมีข้อความเขียนยินดีต้อนรับนางบีอ้ายสติ๊กพุ้นเด้ <laughs> บ่แม่นค่ะ คือเขียนข้อความต้อนรับอันเป็นชื่อนามสกุลของนางบีกับอ้ายสติ๊กนั่นเองนะคะหมู่เจ้าค่ะ อ้ายสติ๊กก็เปิดแชมเปญให้ อันนี้เป็น welcome drink นะคะหมู่เจ้า โอ้ อลังการงานสร้างแฮง เอาเปิดดีๆนะอ้าย มันสิถืกตากูบักห่านี่ก็ได้ ห่วย แกล้งกูดีดีเด้ ซ้ำสิได้กินหมู่เจ้าเอ้ย ลีลามันปานว่าพระเอกหมอลำอีหลีเด้ โอ้ยน่ะ บทสิเปิดได้ก็ป๊อกก็บาดเดียวหนึ่ง เท เท ตอนแรกอันนางบีก็คิดว่าอัน เพิ่นสิบ่กินเด้หมู่เจ้าค่ะ อ้ายสติ๊กปกตินางสิบ่ค่อยกินเหล้าบ่ค่อยกินแอลกอฮอล์ปานใดค่ะหมู่เจ้า นี่เพิ่นอันคึกอีหยังก็บ่ฮู้ค่ะ ไม่รู้ว่าคึกคักอะไรนะคะ ในวันนั้นนะคะ นางก็เลยแบบว่ารินให้นางบีเสร็จรินให้ตัวเองด้วยค่ะ แต่นางบีพูดเลยนะคะว่าแชมเปญที่นี่อร่อยค่ะบ่ฮู้ว่ายี่ห้ออีหยังค่ะบ่ได้ถ่ายรูปไว้เนาะจำบ่ได้คือกัน หรือว่าอาจสิกลับไปเบิ่งอยู่ในโพสต์ที่นางบีเคยโพสต์ลงค่ะ อันนี้ DOM หรือว่าดอมตัวนี้นะคะ ที่เป็นชื่อโรงแรมที่นางบีมาอยู่นั่นเองค่ะ ทุกคนค่ะ เป็น2ห้องนอนนะคะ ตัวนี้ดีค่ะ อ้ายสติ๊กก็เพิ่นก็อ่านข้อความนะ เพิ่นบัดใดแท้เพิ่นอ่านบ่ออกค่ะ <laughs> คือแฮงเพิ่นน่ะ มีการเสิร์ฟให้เมียพร้อมเพิ่นเด้หมู่เจ้าตาฮักค่ะ โมเมนต์นี้ตาฮักบ่ได้เฮ็ดให้ด่าตาฮักอยู่ส้นแก้วแป้งนะคะ เกือบแม่นว่าสิแตกค่ะ ตอนที่ส้นแก้วเข้าไปนะ แล้วก็เราออกมาเดินเล่นนะคะ เมื่อเจ้าขาที่นี่คือ unique อย่างหนึ่งนะคะ นั่นก็คือใช้ม้านะคะตำรวจที่นี่ใช้ม้า ใส่ม้าแหมบัดที่มาเฮือนกูอันมันคือเป็นน้อยๆแห้งๆแท้มาอยู่พี่สวยสวยค่ะมื้อเจ้า ที่แรกที่เรามาเยี่ยมชมหลังจากที่เราไปถึงอันอิตาลีไปถึงกรุงโรมนั่นก็คือ บันได สเปนนั่นเองนะคะมื้อเจ้าค่ะเขาเอิ้นว่าบันไดสเปนเป็นบันไดที่ เท่าที่อ่านดูนะคะ น่าจะเป็นบันไดที่ใหญ่ที่สุดในโลก เขาบอกว่าให้โยนเหรียญลงไปในน้ำอยู่ข้างหน้าบันไดเนี่ย แล้วสิได้กลับมากรุงโรมอีก แต่บันไดแท้นางบีจำผิดค่ะ มันเป็นที่น้ำพุเทรซ่า แต่อ้ายสติ๊กจกเหรียญ10ออกมา แล้วสิมาโยนใส่อันน้ำอยู่พี่เลยค่ะนางบีก็เอาแต่ว่าอ้ายสติ๊กอธิษฐานว่าขอให้เจ้าของรวยเป็นแสนล้านพุ่นเด้ป๊าดคำอธิษฐานของอ้ายสติ๊กถืกใจนางบีแฮงบอกเลยอีหลีค่ะมื้อเจ้าผวนโยนลงไปแล้วบัดนี้เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิลงไปงุ้มเอาคืนเนี่ยเพิ่นนะเสียดายตังค์10 บาทแล้วสั้นบักฮานี่ก็ได้ <laughs> โพดคนนี่หลีนางค่ะข้างหลังนั่นคือบันไดสเปนนะคะ เป็นซื่อมันซื่อๆนะคะมื้อเจ้าค่ะ หลังจากนั้นก็หิวเนาะกลับมาต่อกันดูที่ร้านอาหารไทย อันนี้เป็นอีกวันหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ เป็นอีกมื้อหนึ่งแล้วค่ะ ซึ่ง เขาไปใส่กันมาฮึไปใส่มากับบ่ฮู้ค่ะมื้อเจ้าอ๋อยังบ่ทันได้ไป มันก่อนที่จะไปนี่ อันคอลอสเซียมตัวนี้นะคะนางบีกับอ้ายสติ๊กไปกินข้าวก่อน มาฮอดนะคะมื้อเจ้าค่ะมาถึงคอลอสเซียมบอกเลยค่ะว่า โอ้มันอลังการจริงๆ มันสวยจริงๆค่ะ มันงามอีหลีค่ะ แล้วมันเกิด ทึ่งในความสามารถของคนสมัยตะกี้ อันนี้จะว่าจากพันปีมาแล้วบ่แม่น2,000 ปีบ่ตามที่ถ้าเกิดว่า จำบ่ผิดเด้อถ้าเกิดว่าจำผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะคะมื้อเจ้าค่ะ สวยค่ะนี่เป็น ในส่วนที่แบบว่าเฮายังบ่ทันได้เข้าไปข้างในก็มีในส่วนที่เข้าไปข้างในนำค่ะแต่ว่าบ่แน่ใจว่าวิดีโอในนี้นางบีได้ใส่ไปบ่อันนี้เป็นทางที่อยู่ข้างนอกคอลอสเซียมนะคะตัวนี้ยังบ่ทันได้เข้าไป คนหลายหลายค่ะมื้อเจ้า จากทั่วทุกมุมโลกเลยค่ะ อันนี้นางบีจำได้ค่ะว่าอ้ายสติ๊กบอกว่ามึงสิใส่อันรองเท้าส้นสูงมึงเบิ่งทางเนี่ยอ้ายสติ๊กว่าจังซั่นนางบีก็เลยว่าเออก็สิเป็นหยังเนาะก็กูอยากงามประมาณนี้ค่ะมื้อเจ้าค่ะอ้ายสติ๊กบอกว่า สิมาใส่ส้นสูงยางมันก็สิตกหลุมอหย่างประมาณนี้ค่ะมื้อเจ้าค่ะก็เป็นทริปที่นางบีกับอ้ายสติ๊กนะคะอัน บ่ค่อยได้ทะเลาะกันปานใดค่ะบ่ค่อยได้เครียดกันปานใดค่ะบ่ค่อยได้ด่ากันปานใดค่ะบ่คืออันตอนไปฝรั่งเศสค่ะด่ากันซุมื้อซุมื้อก็ย่างมาตามทางเรื่อยๆค่ะได้เห็นถึงแบบว่า ความสวยงามของภูมิประเทศนะคะแล้วก็สวยงามของบุคคลเออย่างขึ้นไปก็เด้าไปนำเออพุทธ พุทธ พุทธโอ้โอ้พาดกูคือกล้าเฮ็ดอีหยังเนาะบัดนี้กลับมาถึงโรงแรมนะคะมื้อเจ้าค่ะอันนี้เป็นอาหารเช้าของอีกวันหนึ่งอ้ายสติ๊กก็ทำการชงกาแฟนางบีให้กินนะคะกาแฟจอยซึ่งขาดบ่ได้ และสุดท้ายนี้ชมภาพสวยๆกันค่ะขอบคุณที่ทนฟังนะคะมื้อเจ้าค่ะขอบคุณหลายๆค่ะ